โรคฝีดาษวานรก็เป็นโรคไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าไวรัส เอ็มพ็อกซ์ นะคะ โดยที่ไวรัสตัวนี้เนี่ยก็มีการระบาดอยู่แล้วในแถวแอฟริกานะคะ แล้วก็ในปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งจะมีการระบาดแพร่กระจายไปทั่วโลกนะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยโรคนี้จะเกิดจากสัตว์สู่คนเป็นหลักนะคะ แล้วก็ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยการระบาดของมันเนี่ยมีการเปลี่ยนไปก็คือเป็นจากคนสู่คนเป็นหลัก โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะพบว่าการติดจากคนสู่คนเนี่ยมักจะเกิดจากการที่มีการสัมผัสแนบชิดกัน แล้วก็มีพฤติกรรมทางเพศที่เสี่ยง แล้วก็นำมาซึ่งการติดโรค เอ็มพ็อกซ์ ค่ะโรคนี้จริงๆก็เป็นโรคไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ความรุนแรงเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับผู้ที่ติดเชื้อไวรัสตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ที่มีภูมิคุ้มกัน หรือว่าเป็นผู้ที่มีความแข็งแรงที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือว่าทานยากดภูมิคุ้มกันอยู่นะคะ หรือว่าได้รับยาที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยต่ำลง ก็เมื่อติดเชื้อไวรัสตัวนี้ก็จะมีความรุนแรงได้มากกว่าบุคคลอื่นๆค่ะ โรคนี้หลักๆเลยคือการติดต่อคือการสัมผัสอาจจะมีสาเหตุอย่างอื่นได้อีกก็อย่างเช่นการหายใจที่ใกล้ชิดกัน อย่างเช่นหายใจรดต้นคอกันแบบนี้เป็นต้นนะคะ รวมถึงการติดต่อผ่านทางการสัมผัสอันเนื่องมาจากทางอ้อม อย่างเช่นสัมผัสเสื้อผ้าของผู้ป่วยที่มีการติดตัวหนองหรือว่าสารคัดหลั่งต่างๆนะคะ หรือว่าการสัมผัสตามพื้นผิวต่างๆที่มีหนองหรือว่าสารคัดหลั่งต่างๆเนี่ยของผู้ป่วยเนี่ยโดนอยู่บริเวณที่พื้นผิวสัมผัสเหล่านั้นนะคะรวมถึงจากการติดจากแม่สู่ลูกก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากว่าการติดของโรคฝีดาษวานรเนี่ยเกิดจากการสัมผัสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงของการติดโรคเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เราเนี่ยสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อ การที่เราจะสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยก็คือส่วนใหญ่มักจะเป็นการสัมผัสแบบแนบชิดนะคะ กับบุคคลแปลกหน้านะคะ และหลายๆครั้งเนี่ยการสัมผัสแบบแนบชิดในลักษณะแบบนี้อาจจะมีการมีเพศสัมพันธ์ร่วมด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงมากที่สุดก็คือการที่เรามีการสัมผัสหรือมีเพศสัมพันธ์กับบุคคลแปลกหน้า ยิ่งมีการสัมผัสหรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับบุคคลแปลกหน้ามากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งมีความเสี่ยงที่จะติดโรคฝีดาษวานรได้มากเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะลดความเสี่ยงเหล่านี้ลงได้นะคะ ต้องไม่มีการสัมผัสแนบชิดบุคคลที่เราไม่รู้จักแม้กระทั่งไปอยู่ในสถานที่แออัดรวมกันนะคะ โดยที่มีโอกาสที่จะเกิดการสัมผัส และก็นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้สูงนะคะ การหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ก็จะลดการติดเชื้อฝีดาษวานรได้ค่ะ